เอายื่นมาสิ
มันกินปุกปุกปุก
เอาเพลงจับสิ เอาให้เพลงจับสิ ยื่นเอง
ปุกปุกปุกเลยนะ
เออ ยื่นเอง
เฮ้ย
พี่พุทธป้อนเลยนะ เห็นไหม เห็นไหม อยากป้อนแล้วก็ไม่กล้าป้อน กัดเลยนี่
เอาเร็วๆ ป้อนเร็ว
ๆ เร็วๆ มันรออยู่น่ะ นะ เห็นไหม มันกลัว เอาป้อนสิ ร้องอยากป้อนตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย เร็วๆ
ไม่งั้นมันไม่มีแรงนะ
เออ เร็วๆ เพลง มันกัด เอาตัวดำนี่ก็ได้ ตัวดำนี่ก็ได้
เร็วๆ เร็ว
เอาพี่พูดนะ
ๆ เอาพี่พุทธป้อนหน่อย
มันฉี่แล้วนะ
พี่พุทธป้อน เนี่ย
เอาพี่พุทธเอาตัวไหน เอาตัวดำนี่ก็ได้ลูก เอาตัวเนี้ยมันยื่นมาแล้วสงสารมันเร็ว
สงสาร
เออ ป้อนสิ
ไม่กัดนะ
ยกขึ้น ยกขึ้น ยก ยกอย่างนี้
โอ้ย มันดูดเลย
มาสิ เพลงมาสิ ต้องเล่นนี่มันจริงเลย
ระวังระวัง
มาสิ เออ ระวัง ไม่ต้อง ไม่เป็นไร เอาไปใกล้ๆ มัน
โอ้ย มันเหม็น
โอ้ย ตัวนี้กินบ้าง สงสารมัน เหม็นมัน เหม็นมันเหรอลูก เหม็นขี้มันเหรอ